มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกฎหมาย อันนี้เดี๋ยวผมจะนำพาคุณอันดาและท่านผู้ชมไปดูเรื่องกฎหมายกันบ้าง ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับมุ่งผลักดันกฎหมายเพื่อการปฏิรูปประเทศที่สร้างความเป็นธรรมในสังคมจำนวนห้าฉบับด้วยกัน แต่จะมีอะไรนั้นมาติดตามครับ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎหมายเพื่อการปฏิรูปประเทศที่สร้างความเป็นธรรมในสังคมจำนวน ห้า ฉบับ ซึ่งรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ผลักดันกฎหมายทั้ง ห้า ฉบับดังกล่าวจนเป็นผลสำเร็จค่ะ ซึ่งจะสร้างความเป็นธรรมในสังคม รวมทั้งก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนของประเทศในหลายประการ ทั้งการสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนในสังคม ให้ประชาชนได้รับความยุติธรรม ขจัดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ยกระดับการคุ้มครองสิทธิมนุษย สิทธิมนุษยชน ตามมาตรฐานสากลเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายในความผิดมูลฐาน และผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินดังนี้ค่ะ หนึ่ง พระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศ หรือที่ใช้ความรุนแรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อีก เก้าสิบ วันมีผลบังคับใช้ค่ะ พระราชบัญ พระราชบัญญัติฉบับนี้มีหลักการสำคัญเลยคือ ให้มีกฎหมายว่าด้วยการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำของผู้กระทำความผิดอุกฉกรรจ์ที่ใช้ความรุนแรง อันจะสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนในสังคม แก้ไขและฟื้นฟูผู้กระทำความผิด และคุ้มครองสิทธิต่อผู้ต้องผู้ต้องคำสั่งตามกฎหมายค่ะ และสองนะคะ พระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อีก เก้าสิบ วันมีผลบังคับใช้ค่ะ พระราชบัญญัติฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนให้ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมโดยไม่ล่าช้าค่ะ
ครับและในเรื่องของข้อที่สองอีกมีผลอีก เก้าสิบ วันเนี่ยจะมีกระบวนการยุติธรรมพิจารณาเรื่องทั้งหมดเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความกระทบต่อการเป็นอิสระในการอำนวยความยุติธรรมนะครับและการดำเนินงานโดยสุจริตของบุคคลใดไม่ได้ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับข้อที่สามฉบับนี้พระราชบัญญัติว่าโดยการปรับเป็นพินัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บางส่วนจะมีผลบังคับใช้ถัดจากวันประกาศนะครับและแต่บางส่วนบางตอนเนี่ยจะมีบังคับใช้อีกสองร้อยสี่สิบวันพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นกฎหมายกลางในการพิจารณากฎหมายสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงซึ่งกำหนดให้ผู้กระทำความผิดต้องชำระเงินเป็นค่าปรับตามที่กำหนดโดยการปรับนั้นมิใช่โทษปรับทางอาญานะครับรวมทั้งไม่มีการจำคุกหรือกักขังแทนค่าปรับตลอดจนไม่มีการบันทึกประวัติลงในประวัติอาชญากรรม ฉบับที่สี่ครับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายประจำพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมีผลบังคับใช้ พระราชบัญญัตินี้นะครับมีไว้เพื่อแก้ไขปัญหาการการทำทรมาน กระทำให้บุคคลสูญหายโดยมุ่งเน้นให้มีการดำเนินการทั้งมาตรการป้องกัน ปราบปราม เยียวยาผู้เสียหาย ซึ่งทั้งสองฉบับจะรวมลดช่องว่างของกฎหมายที่ส่งผลบังคับใช้ การดำเนินงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการขยัดขจัดปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรง สร้างหลักประกันความเป็นธรรมให้กับประชาชนและพระราชบัญญัตินี้นะครับจะช่วยพัฒนาความยุติธรรมหรือความเหลื่อมล้ำข้อนี้ท่านผู้ชมฟังอาจจะงงๆนะครับแต่เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของการ กระทำ ละเมิดทางด้านสิทธิมนุษยชนทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับอันนี้จะเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างมากฉบับสุดท้ายอันนี้เป็นเรื่องเงินเงินทองทองเป็นพระราชบัญญัติป้องกัน
ค่ะ
และปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่หกแล้วนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก หกสิบ วันมีผลบังคับใช้ กฎหมายฉบับนี้ไว้คุ้มครองสิทธิผู้เสียหายในความผิดมูลฐานและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทรัพย์สินเป็นไปอย่างครอบคลุมและทั่วถึงรวมถึงการบังคับคดีกับทรัพย์สินที่มีความผิดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจึงจำเป็นต้องมีการตรากฎหมายพระราชบัญญัตินี้ซึ่งรัฐบาลมุ่งผลักดันกฎหมายทั้งห้าข้อนี้จนเป็นผลสำเร็จเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอีกทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการและนักลงทุนจากต่างประเทศนะครับที่จะเข้ามาทำงาน <coughs> ภายในประเทศเราเพื่อขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมต่อไป โดยรวมสรุปพระราชบัญญัติทั้งห้าข้อนี้นะครับท่านผู้ชมคุณอันดาก็คือเป็นการเสริมสร้าง
ค่ะ
เชื่อมั่น ปกป้อง
ค่ะ
ปราบปรามในหลายมิติด้วยกันทั้งห้าด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการเงิน
ความรุนแรง
ความรุนแรงถูกต้องครับในการฟอกเงินหรือจะเป็นพระราชบัญญัติเรื่องของการตราความผิดสำหรับยืดหยุ่นให้กับคนที่ทำความผิดโดยไม่ตั้งใจหรือไม่มีเจตนาให้เบาลงเพราะบางครั้งเองเนี่ยการตัดสินศาลเขาดูความเจตนา
ใช่ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ดูอะไรก็ตามแต่จะดูจากเหตุผลและสำนวนคดีและเจตนาเป็นสำคัญนะครับ
ถือว่า